ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านนะครับก็คืองานสร้างบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านชั้นเดียวบ้าน2ชั้นนะครับแต่ว่างานที่ผมทำต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับทีนี้ งานแถวบ้านผมนะครับก็คือผมทำอยู่แถวอุดรธานีเนี่ยจะไม่ค่อยได้ตอกเข็มนะครับส่วนใหญ่เลย ก็จะทำฐานแผ่ซะมากกว่านะครับผม แต่ว่าการสร้างบ้านนะครับคือหลายๆท่านนะครับบางทีเราจะสร้างบ้านเนี่ย เราจะโฟกัสไปที่ความสวยความงามนะครับผมก่อน โดยบางทีเราลืมคิดนะครับหรือเราอาจจะคิดไม่ถึงคือเราไม่มีความรู้เรื่องการสร้างบ้านเลยเนี่ย คือผมแนะนำนะครับผมแนะนำเลยว่า ให้เน้นไปที่โครงสร้างด้วยแล้วก็อาจจะต้องเน้นมากๆด้วยนะครับเรื่องโครงสร้างบ้านนะครับอย่างเช่นบ้านที่เราไม่ได้ตอกเข็มด้วยนะครับตัวนี้ ถึงจะตอกเข็มก็จริงนะครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทำไปแล้วเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันแก้ไขยากแก้ไขได้นะครับก็แก้ไขได้อาจจะต้องทุบรื้อทั้งหมด นะครับมันก็ยุ่งยากกว่านะครับ คือ บางทีเนี่ยเรายิ่งเราสร้างบ้านที่งบจำกัดนะครับบางทีเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องการตกแต่งมากกว่านะครับ คือการตกแต่งอยากให้สวยงามนะครับเราก็ เน้นว่าเราจะต้องเอาเงินเนี่ยไปใส่ตรง งานปูกระเบื้องงานทาสีอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเราไป เรื่องโครงสร้างนะครับเราอย่าไปลดสเปคเป็นอันขาดนะครับผมเพราะว่ามันจะมีปัญหาภายหลังนะครับ อย่างบ้านถ้าเกิดเรามีแบบมีอะไรอยู่แล้วนะครับผู้ออกแบบเขาจะออกแบบมาหรือถ้ามีวิศวกรออกแบบมานะครับผมเขาก็จะ ใส่เน้นไปที่โครงสร้างเท่าไหร่ก็คือให้ใส่ไปประมาณนั้นเท่านั้นอย่าไปลดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างคสลนะครับผม หรือโครงสร้างของหลังคาบ้านนะครับผมพวกนี้นะครับผมคือเราไม่ต้องไปลดนะครับ เพราะว่า งานพวกนี้ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาภายหลังเนี่ยเรามาอยู่แล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้นะครับแก้ไขยากนะครับเพราะว่าผมก็ เคยเห็นอยู่นะครับบางหลังก็ถึงขนาดทุบรื้อทิ้งนะครับผม เพราะว่าจะมีการร้าวการใดนะครับแต่บ้านปูนนะครับบ้านปูนนะครับยังไงก็มีร้าวบ้างอยู่แล้วนะครับบ้านคอนกรีตบ้านปูนคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่จะน้อยจะมากแต่ถ้ามีการทรุดนะครับผมมันก็จะแก้ไขยากนะครับ คือเราอย่าไปลดสเปคเรื่องงานโครงสร้างนะครับถ้าเราจะลดนะครับเราลดสเปคเราบางทีงบเราจำกัดเนี่ย เราไปลดพวกวัสดุตกแต่งดีกว่านะครับอย่างเช่นพวกกระเบื้องพวกกระจกอะไรพวกนี้เราก็ลดลงได้เดี๋ยว แต่ว่าถ้าเกิดเรามีงบพอบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยลดอยู่แล้วนะครับก็จะใส่ตามที่เรากำหนดไว้ตอนแรกคืออันนี้สำหรับท่านที่จะสร้างบ้านเองนะครับผมสร้างบ้านเองว่าเรากำหนดงบเท่าไหร่นะครับเผื่อบางทีงบเรา มันจำกัดนะครับผมให้เรา เน้นไปที่เรื่องงานโครงสร้างนะครับผมด้วยนะครับสำคัญมากๆนะครับผมสำคัญมากๆเพราะว่าถ้ามันร้าวมันอะไรขึ้นมาแล้วมัน ลำบากภายหลังนะครับผมนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ